เอาว่าเสียดน้ำตกซะครับบังนี้น้ำตกตาดโตน จังว่าหนาวฤดูหนาวฤดูเลี้ยงก็ยังอยู่น้ำเฮา เอิ้นซื้อแปลกๆกันซื้อต้นเดียวกันมาเนี่ย นี่แล้วมันแปลกอยู่เด้
ครับผมแล้วแล้ว นี่
มาก่อนยิเขาจะนำเฮากะ นี่ครับกินเขากันแล้วก็ปั่นเขานั่นละมันจึงแม่น
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เขาก็สิเฮ็ดหยังอยู่กินไปกินครับวันนี้ว่า เขาว่าสิเฮ็ด น้ำตกซะครับวันนี้น้ำตกตาดโตน หลังสิเฮ็ดนี่แหละครับ
สิย่างเนื้อเฮ็ดน้ำตก
ครับ เขาต้องย่างซะเกินนี่ครับเพิ่นนี่
อืม
ย่างให้ ได้เนื้อได้หนังจังน้อยซะเกินเขาจังสิเป็นน้ำตกได้เด้ครับ
อืม
เครื่องใส่น้ำตกเขาก็จังซี่แหละครับบ่ได้ใส่หยังหลายหรอกครับแค่หอมแดง
มีหอมแดงมี
จะมีพริก
สีหอมจ้ะ
สีหอมครับผม
ก็ ใส่ปลาร้านำเนาะมื้อนี้เนาะ
ใส่ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้ใส่ได้
ปลาร้าน้ำปลา โอโนะ ข้าวคั่ว พริกป่น ครับผม
ที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องไปย่างก่อนนะครับ
ย่าง ย่างเสร็จแล้ว
จังสิมาหั่น
มาหั่นแล้วจั่งไปคั่วอีกเนาะ เที่ยหนึ่งบ่โอเคพ่อ
แม่นครับ
เดี๋ยวผมสิหั่นเครื่องเทศให้
ไปครับ
จ้ะ
ท่า
โอ้ เตาเราก็เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ พอดีได้เฝ้ากองไฟเบิดมื้อเลยเนาะพ่อใหญ่ ขนาดแดดออกก็ยังหนาวอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นี่ละ แต่ว่าแต่หนาวอยู่นี่เด้อครับหมู่อื่นเพิ่นก็หนาวคือกัน เขาเอิ้นว่า จะว่าหนาวฤดูหนาวฤดูร้อนดอก เป็นหมดปีหมดชาติเลยครับปีนี้หนาวอยู่ชาตินี้ล่ะ
จ้า บัดนี้ เนื้อที่เราย่างมาแล้ว
ย่างแล้วแล้วครับผม แล้วก็
ย่างพอ
ห่ามๆนี่ล่ะ
ห่ามๆจ้ะ
แล้วก็สิมาได้หั่นเป็นตอนพอคำ แล้วก็สิพ่อป้อมสิเอาไปคั่วอีกเที่ยหนึ่งว่าซั้น
จ้ะ หั่นเรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่
ถ้าเฮาก็เดือดเลยครับบัดนี้ หั่นเรียบร้อยแล้วครับนี่ บางเฮาต้องใส่จักหน่อยเดิครับเพราะว่า บ่ซั่นมันสิบ่มีน้ำมีหยังมันสิบ่เป็นน้ำตกมันสิเป็นน้ำโตน
จ้ะ
เอาใส่เข้าไปครับผม ให้ได้เนื้อได้หนังให้ได้ขัวได้หยังให้มีน้ำมีท่าจักหน่อยอันใดก็ได้ ธรรมดาละไก่ก็ได้ เฮาเลี้ยงก็ยังอยู่นำเฮา อันนี้คือคือบ่แม่นต้มเด้อครับ คือคล้ายๆว่าถ้าเฮาสิลวกสิลวน ให้มีน้ำมีทาเฮาจังสิมาปรุงใส่น้ำตกได้ครับนี่ล่ะมันพอดี อันนี้ได้เด้อครับพี่น้อง น้ำตกเขาเจ้าสิส่ำนี้ที่ครับ สุกหลายกว่านี้บ่ได้ที่ครับมันสิเป็นเนื้อเหนียวเนื้อหลอดไปเลยเขาเจ้าสิบ่ได้ว่าน้ำตกให้เฮาเด้อมื้อนี้ เขาเจ้าสิว่าคั่วนี่กันกินซื่อๆดอกตัว แม่นอีหลีนั่นแหล้วแม่นของเพิ่นเลย พอแล้วครับ นี่คือตัวสิเอาจริงแล้วครับบัดนี้น้ำเฮาบ่ต้องใส่อีกเดิบัดใส่ได้แค่นี้นี่คือสุกแล้วพี่น้องบัดนี้ คือสุกแล้วคักๆบัดนี้ก็บ่ได้ว่า น้ำตกนี่ปกติแล้วเขาเจ้าสิบ่สุกคักปานใดเด้ สิออกว่า
ห้ามห้ามบ่
เพิ่มๆห้ามๆไปนั่นล่ะครับผม นี่ครับเครื่องปรุงเฮา มันสิเริ่มใส่แล้วครับบัดนี้ มาที่แน่ๆเฮาก็ ตัวเก่งครับน้องคือหอมแดง หอมแดงแล้วก็พริกสดอีก ใส่เข้าไป นี่ครับ ผู้มากินหอมนี่กินคักคัก รอสิหมดก็มาดอกหอมแก้ม
ของกำลังถูกพ่อใหญ่ อั่น ห้าโลร้อย
ห้าโลร้อยแล้วแม่นบ่ตอนนี้
แม่น ห้าโลร้อย แต่เก่าหก
น่ะไรเรา
หก เจ็ด เก้า เจ็ดโลร้อย
น่ะไร น่ะไรมาหาเราเด้อหอมหอมว่าซั่นว่าหอมอีหลีเราของเราก็ได้ บัดนี้เราสิใส่ ข้าวคั่วเด้ครับบัดนี้ อืมครับเราก็บ่ได้ถือว่าใส่หลายดอกใส่ให้สมเนื้อสมหนังกัน ออกมาสิพอดี คันป้อมเนื้อข้าวคั่วหลายก็ บ่แม่นอีกแล้วครับบัดนี้ คือหอมใส่ หอม หอมแดงใส่แล้วเด้อครับกับพริกสด ทีนี้ก็ใส่น้ำปลากันครับ โอ้สายเข้มเด้อพี่น้องเอ้ย ไปนี่ก่อนครับผม หัวสิลง อู้ของแท้นี่ครับนี่ แดงจื้อไว้แต่หัวหล่อนนี่นี่ ใส่เข้าไปจักหน่อยครับผม ใส่หลายบ่ได้ดอกเดี๋ยวผู้กินเผ็ดบ่ได้ ที่จะได้ดูถึงกันกินนี่กันกินเผ็ดบ่ได้ เอา
อันนี้แนว
นี่เราก็ใส่เข้าไปครับ
แนว แนวบ่ห้าม
ครับบ่ห้ามโมโน อ๋อนี่ใส่เข้าไปครับพี่น้อง หอยยันบกจัง ใส่เหมือนคือต้นว่าซะบ่ฮะ
โอ้ย
<laughs> ต้นว่าใส่เบิดใส่เบิดใส่เบิดอีหลีนั่นล่ะ เอาครับบัดนี้ น้องเพ็ญ
พร
พร ใกล้ๆกันนั่นล่ะ ใส่เข้าไปครับผม จังครับบ่ทันคักปานใด เอาขวดมาอีกก่อน เนี่ย
บ่ค่ะ
เอา โอ้ย จังเลยเด้ครับบัด คน เห็นบ่ครับน้ำเขาสิได้ส่ำนี้ล่ะ เขาสิบ่ให้หลายกว่านี้ ถ้าหลายกว่านี้นี่มันออม บ่ออมก็ต้ม บ่ต้มก็แกง น้ำตกเพิ่นสิเฮ็ดส่ำนี้ล่ะครับเพิ่นบ่ใส่หลายดอกน้ำ อ่า ท่านแล้วเด้ครับ อีที่ตัวนึงอีกบ่นี่ บ้านนี้นั่นก็เอิ้นหอมชีจีนบ้านนี้ก็เอิ้นหอมป้อม
หอมป้อม
แต่ต้นเดียวกันนี่ละ เอิ้นซื้อแต่แปลกๆกันซื้อดอกผมเคยไปซื้ออยู่ ซื้อซื้อกินในพะนะบ่มีจ้าพะนะ แต่หอมป้อมพะนะหู
อืม
แนวไหนเนาะจังเนาะคือบ่เคยซื้อเสียเนาะหอมป้อมนี่ว่าจับขึ้นมาแล้วต้นเดียวกันบ้านนี่ นี่ล่ะมันแปลกอยู่เด้ โอ้
เออพ่อใหญ่กลืนน้ำลายหลายเที่ยแล้วซิมเถิน
หอมแล้ว เอ้าเพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วก็สิ หอมแล้วเนาะเอา ซิมตัวบาด อืม ผมมีสอดหน่อยเขาซิมสอดใหญ่ล่ะครับ พาปากไว้กว้างๆให้หมอสมบัติพาให้ล่ะ ดีเจ็บครับเลยหมอสมบัติก็ได้ เลขกระเถิก น้ำยาก็ได้เล่นเอาใส่เข้าไปครับบัด
ได้ยังพ่อ
โอ้
สุดแซ่บแล้วเนาะพี่น้อง
มันแซ่บเกิน
จ้าหาพาข้าวสู่กินจ้ะพี่น้อง
โอ้
ครับผม แล้วแล้ว นี่ น้ำตก น้ำตกหยังพ่อ
ตาดโตน
ตาดโตน ตาดโตนอยู่ทางใดล่ะน้อบัดนี้
จัก
อยู่ทางอุดรจ้ะ
ทางอุดรทางเลยบ่
ทางอั่นหนองบัวลำภู
พอแต่ว่ามันเป็นตกก็เป็นเพราะแหละครับ
อืม ช่วงนี้ก็สิ กิน น้ำตงน้ำตก กินปูกินปลาผสมกันไป เอาพ่อ
นี่มันหยังนี่
น้ำยา น้ำยาก่อนกินข้าว
นี่แหละครับป๊าดหมากอิหยังหมัก หมักโกติคือเหลียงหุยๆดีแท้ โอ้บักเขียบักเขีย
โกใหญ่
พี่น้องเอ้ย มามันยิงเขากินน้ำเฮากะ บ่ได้รอกันซะเกิน กินหลายก็บ่ได้น้ำยาก็ได้
อืม
งมง่าย ไปใส่มาใส่ก็บ่ได้มื้อนี้สมน้ำหน้าอยู่ครับมื้อวันบ่มา
หนาว
เพิ่นหนาว
ง่อง
เอ้ย
อ่ะ กินข้าวพ่อใหญ่บัดนี้
แซ่บหลาย
นี่เนี่ยซิมกันเด้อครับ คนนี้ที่ผือกับ ผักนี่ดีที่สุดเด้อครับเนี่ย เขาเอิ้นหยัง โหระพา บัวระพาบัดนี้ ซองละสิบบาทครับผม ผมเคยไปซื้อแล้ว
เม็ดมันบ่
แม่นแต่ว่าเกิดดีดี บ่งกับบ่จ๋อ เพราะว่ากินเพิ่นมันหอมเด้ ลางคนมันว่าฉิว แล้วผมว่าหอม อืม อืม กินหมดได้ก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ กินข้าวกินน้ำเนี่ย จะขาดจะป่าเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องกินทุกมื้อ
แม่นครับ
มื้อละสามเวลา
มื้อละสามคันกินสามบ่ได้ก็กินสองกินสองบ่ได้ก็กินคาบหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นเฮาสิ เจ็บไข้ได้ป่วยนี่เฮาสิเซาสิหยังก็ นี่แหละครับยาตัวดีของหมู่ที่สุดเลย บ่ผิดความโบราณเขาเจ้าเว้า มันกินแซ่บนอนหลับเนี่ย ไปไสมาไสก็สำบายครับ
อืม
กินบ่ได้นอนบ่หลับนั่นล่ะครับ เขาเจ้าเอิ้นว่าโรคกังวลกังวาย แหมพี่น้องผักผักอยู่สวนนี่ล่ะแต่ก็สิบ่งามปานใดเด้อครับ เพราะว่าฝนหัวกะลิ้นให้
ผักธรรมชาติเนาะ บ่ได้บ่ใส่
แม่นครับ
บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังพี่น้อง
บ่ไอ้ติ้วหัวตะปงเนี่ย
ใส่แต่ขี้เป็ดเด้อเนาะแม่
<laughs>
แม่น เอาแต่ขี้เป็ดใส่
ใส่เข้าไปเลยผักติ้วผู้ใดมักสมไอ้ห้วย อืม จำคำยังไง คุยใส่แนวกินครับผม นี่ครับพี่น้อง ถึงสิบ่งามก็กินเราก็กินได้คือเก่า
ใหญ่ไวเนาะ
ถือคันฝนตกใส่กับมีหมอกลง
<laughs>
แม่นใหญ่ไวคัก
งามเร็ว มันมักหน้าหนาว หนาวหนาวมันมักตั่วจ้ะ
พี่น้องสิว่าผมตั๋ว ติดต่อน้องว่า ไปซื้อมาวันใดก็ว่าเก็บไว้อยู่สวนบ่แม่นนะครับ ไปเบิ่งนำกันอยู่นี่ก็ได้
ไงไว้ไว้พี่น้องเบิ่ง
เสียดายอยู่ไก่ตอดกินเบิดเดะอยู่น้อยน้อย <chuckles>
นี่ละตัวสำคัญครับพี่น้อง
ยังอันหนึ่งอยู่เจ็บกาบปานมาอีกแล้ว
แต่ว่าการเขาเลี้ยงสิ่งเลี้ยงของ คันมันเข้าไปกินแน่ธรรมดาเขาก็อย่าไปขาไปตีเด้อ ก็ไล่ออกก็ได้หรอก
ไว้ไปตีมันได้หยังเนาะ
อืม ก็คือว่า แนวกินได้ไก่ยังกินดิ
ครับ
คันไก่บ่กิน งัวบ่กินสัตว์ทุกสิ่งอย่างบ่กินเนี่ย คือมันเป็นต้นไม้ชนิดเบี้ย คันไก่กินได้คนกินได้นกกินได้เนี่ย เนี่ยต้นไม้ที่ สัตว์ทุกสิ่งอย่างเขาต้องการกิน โอ้ มาเด้อครับพี่น้อง
หมาเราก็
มื้อกินมื้อพี่น้องนะเขาก็ได้ เฮ้ย บัดนี้เฮาสิเอิ้นพี่น้องมากินข้าวกินน้ำได้กินแล้วเฮาก็บ่แม่นเด้ คนหมดประเทศหมด ประเทศไทยหมด ทุกประเทศล่ะครับเอิ้นกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับคือจัง อืมไอ้ผมก็เรามาเมื่อเช้านี่แหมไอ้ไร ไอ้ไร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 ผักหอมหอมคักคักมานี่หอมกุ้มทีบอยู่ <laughs> นั่นล่ะมากินข้าวกินน้ำกันแล้ว เพิ่นก็ไป ขายสิ่งขายของก่อนเพราะว่าก็บอกว่าให้กินข้าวกินน้ำมาเกินเด้อครับ มันโดนที่เขาจังสั่งมาพอกันกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วไปทั้งไหนทั้งไหนมันขาดเกินใด น้ำทายังบ่มีอยู่ไม่กินกับ มาครับจังไปกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับไปแล้วครับเราก็ได้ ขายสิ่งของมันโค้งพุ่นล่ะทั้ง สีหน้านวลนวลอายไว้ก่อนเท่านั้นนะมันบ้านเพิ่นน่ะ <laughs> ผมนี่ก็พี่น้องทุกคนทุกคนเด้อครับมากินข้าวกินน้ำ เฮาสิไปจังใดตรงใดก็จังเว้ากันอีกต่อไปเด้อครับ นี่ครับกินข้าวกินคำนี้รสจะไปกินคำน้อยคักหลาย กินคำน้อยมันกินหลายคำ กินคำน้อยๆ สองสามคำนี่ก็อิ่มเด้อครับ สร้างน้ำหนักใส่กันแล้วก็ปั่นเขานั่นละมันจึงแม่น เอาไปลาวไว้ก่อน
นี่ต้มเพิ่นอยู่
อืม นี่แหละครับการกินข้าวกินน้ำก็ได้ <coughs> มีแต่ก้มหน้ากินสุมุบสุมุบอยู่ผู้เดียวก็ บ่เอื้อนพี่น้องมันก็บ่แม่น กันกินกันมีเอื้อนมีคุยกันธรรมดาล่ะเอื้อนมาอยู่มากิน มีแต่เฮ็ดแล้วกินแล้วบ่เอื้อนผู้ใดบ่ปากผู้ใดกินอยู่มุบมุบอยู่หั่น เฮ้ยก็เลยว่ากินข้าวกินน้ำหยังคือบ่เอื้อนพี่น้อง คือบ่เอื้อนมาคุยฉันนั่นล่ะครับ โอ้นี่แหละครับเฮาเฮ็ด น้ำตกเฮามาบักหลายบักคักบักแน่แล้ว เฮาก็อยู่ก็กิน ยามพี่ยามน้องมาเฮาก็ให้อยู่ให้กินไปนำกันนะครับ เนี่ยจะเฮ็ดหน่อยคักหลาย เฮ็ดแล้วอยู่แล้วกิน เฮ็ดให้มันกำพอดำพอดี ยังกินหน่อยจนใจผู้แบ่ง คันแบ่งมาหาเพิ่นก็ย้านเจ้าของบ่อิ่ม นี่ต้องเฮ็ดให้มันเพื่อพี่เพื่อน้องได้ คือว่าแนวของนั้นอยู่นั้นกินครับขอบน้ำ มื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วกับป้าเสียจานมื้อไงก็กินข้าวกินแหน่แล้วผู้กินก็ได้นี่ล่ะเพื่อกินบ่แพงแต่ว่าให้กินอิ่มน้ำสำราญ ไปใส่มาใส่ก็ โอ้อิ่มท้องอิ่มไส้แล้ว คนเฮาใจดีดิจิตใจดีดิคันได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วไปทางไหนซีเรียสก็บ่มี คันเพิ่นบ่ได้กินมึงแหน่หิวนี่ย่างไปทางไหนท้องห้องจ้ออยากกินข้าวบ่ล่ะ หลังเที่ยก็มีคือกันเงินบ่มีพอบาทพอสลึงย่างไกลร้านค้าเขานี่ท้องห้องจ้อ ถือกินก๋วยเตี๋ยวก็ไปดมซะไอซื้อก็มีคือนี่ผมเคยเป็นแล้ว นี่ล่ะคันเฮา พออยู่พอกินกะ เทียบพี่เทียบน้องหรือว่าคนผัดผักจากไกลมาจังซี่เฮาก็เพื่อเพื่อเพื่อแผ่ว่าอยากให้กินข้าวกินน้ำซะเกินไปใส่มาใส่ที่ไปทำธุรกิจทั้งใดทั้งใดก็จังมากันอย่างนึงครับ มื้อนี้เฮากินข้าวกินน้ำมีแล้วผมก็สิไป ทางใดทางใดก็จังคอยติดตามต่อไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ